สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสำรวจดอกทุเรียนนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับก็เดือนเมษายนนะครับ วันนี้วันที่ 10 เมษายนนะครับ ดอกเริ่มบานนะครับ ชุดนี้ ครับก็ค่อนข้างที่จะไหลมาพร้อมกันนะครับ ดอกเป็นชุดเดียวกัน ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปสำรวจดู ครับตอนนี้ดอกก็เริ่มบานแล้วนะครับ บางส่วน นี่ก็จะมีมดแดงนะครับ อันนี้ก็หางแย้นะครับ เริ่มหางแย้แล้ว ครับหางแย้ยังไม่ไหม้นะครับรุ่นพี่ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นในชุดเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็จะมีมดแดงนะครับ มดแดงค่อนข้างที่จะเยอะไม่รู้ว่าจะมีส่วน นะครับทำให้อัตราการติด แน่นเกินนะครับ นะครับก็ สะบัดนะครับ นะครับก็ความชื้นนะครับ ความชื้นได้อยู่นะครับ เพราะว่า ตัวกลีบเนี่ยร่วง ครับร่วงค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะน้ำนะครับ เพราะว่าจับดูแล้วนะครับ อาจจะต้องให้น้ำเพิ่มอีก นะครับ การไม่อวบ นะครับ ลักษณะนะครับเราดูง่ายๆนะครับ ว่าทุเรียนนะครับ ที่เราปล่อยให้ออกดอกเองตามธรรมชาติกับการทำทุเรียนนะครับ การเร่ง นะครับ หรือการใช้สารเนี่ย เราจะสังเกตตรงบริเวณ ขั้วดอกนะครับ ขั้วก้านนะครับ ถ้าเราปล่อยธรรมชาติเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับ จะยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นทุเรียนทำสารนะครับ ขั้วตรงนี้ก็จะสั้นนิดเดียวครับ ออกมาก็จะเป็นดอกเลย นะครับนี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างทุเรียนทำสารกับทุเรียนเราปล่อยเองตามธรรมชาติ นะครับ จากสังเกตนะครับ หลายๆช่อกิ่งหลายๆก้านก็จะเห็นว่า น้ำนะครับยังไม่เพียงพอนะครับ พอเราจับแล้วมันจะนิ่มนะครับ ถ้าน้ำไม่เพียงพอเราจับแล้วจะนิ่ง นะครับ เดี๋ยวให้น้ำเพิ่มนะครับ ตีน้ำเพิ่มหน่อย นะครับ ข้อเสียมดแดงเยอะคือเราอยู่ไม่ได้ครับมดแดง นะครับตามมือตามแขนนี่นะครับ แต่ต้องฉีดในกลุ่มถ้าเราจะฉีดก็กำจัดนะครับนู่น มีรังมันอยู่นะครับ แต่เป็นวิธีธรรมชาตินะครับ แต่ข้อเสียคือนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ถ้ามีมดแดงนะครับ เนี่ยเพี้ย ครับ มดแดงก็จะมากินเพี้ย นะครับขึ้นมากินเพี้ย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย มันก็ขนเพี้ยขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นะครับเจ้าปลายกิ่งนั้น ดูว่ารับน้ำหนักได้ไหมถ้ารับได้ก็จะเอาไม่ได้ก็จะรูดเลยนะครับ ปลายกิ่ง นะครับ น้ำต้องดันน้ำอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า ดูแล้วนะครับ หลาย ช่อนะครับ ต้นนู้นคือหลงลับเลนะครับ ดอกจะต่างกันนะครับ หลงลับเลดอกจะกลมมนกว่า นะครับ ดอกของหลงลับเล หมอนทองเนี่ยจะแหลมกว่า กับส่วนพวงมณีนะครับ พวงมณียังไม่ เห็นดอกเลยนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรพวงมณีถึงไม่ออกดอกปีนี้ ครับ ส่วนหมอนทองนะครับ ก็เริ่มบานมาจากด้านล่างนะครับ ด้านล่างเริ่มบานมานะครับ ปีนี้ยังไม่ได้มาปัดดอกเลย นี่ครับ เยอะเกินก็ต้อง เอาออกบ้างนะครับ มันแน่นนะครับติด ปีนี้ว่าจะยังไม่แต่งในช่วงดอกนะครับ ผมว่าจะปล่อยเพราะว่าปีนี้สภาพอากาศ ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับร้อนแดด ร้อนจัดแล้วมีฝนนะครับ เมื่อแดดร้อนจัดแล้วมีฝนเนี่ยอัตราการหลุดร่วงเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแต่งตอนที่เป็นลูกไข่ไก่ นะครับค่อยแต่งตอนนี้จะปล่อยดอกก่อน ครับตอนนี้ก็จะปล่อยไปก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มดแดง เริ่มนะครับนี่ รุมนะครับ เต็มไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้นะครับ ว่าติดสักกี่ลูก นะครับ เพราะว่า ปีนี้ก็น่าที่จะทำยากนะครับ เรื่องฝนสภาพอากาศนะครับ หลายปัจจัยนะครับ โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ